สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมัดจะพาทุกคนไปสมัครกระเป๋าTronLink นะครับอ่าเราเข้าไปที่ Play Store ของเราเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดค้นหานะครับคำว่า TronLink นะครับอ่า T R O N นะครับ มันขึ้นนี้แหละปึ๊บเสร็จนะครับ แล้วเราก็กดติดตั้งนะครับอ่ากดติดตั้งนะครับ รอแป๊บนึงนะครับให้ระบบดำเนินการก่อนนะครับอ่าซึ่งTronLink นี่สำคัญที่สุดนะครับ นั่นก็คือการจดรหัสผ่าน แล้วก็จด สิบสอง วลี อันนี้คือมัดจาเน้นมาก ๆ เลยนะครับ จะต้องจดรหัสผ่านแล้วก็ สิบสอง วลีนะครับอ่าในขณะที่รอนะคะมันก็จะเตือนตลอดนะครับ จะต้องจดรหัสผ่านกับ สิบสอง วลีสำคัญมาก ๆ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสมัครกระเป๋าTronLink หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะต้องมี สิบสอง วลีนะครับ เราจะต้องจด สิบสอง วลี ตรงนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่จด สิบสอง วลีเนี่ย มันจะ ถ้าเกิดว่ากระเป๋าเราหาย หรือว่าเราจะกู้อะไรเงี้ย มันจะทำไม่ได้ หลังจากนั้นให้เรากดเปิดได้เลยนะครับ พอเรากดเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะมันจะมี สอง ช่องให้เราเลือกนะครับ generate wallet กับ import wallet เจ้าตัวช่อง import wallet ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี สิบสอง วลีเราก็มากดตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราสร้างกระเป๋าใหม่เราก็ต้องกดตรง generate wallet นะครับ ตรงนี้ครับ กดไปเลยครับ กดปุ๊บนะครับ แล้วเขาก็จะให้เราอ่านนะครับ ซึ่งมันเป็นภาษาอังกฤษเราอ่านไม่ออกเราอ่านไม่รู้เรื่องเราเลื่อนผ่านอย่างเดียวนะครับ ต้องเลื่อนมาให้สุดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลื่อนไม่สุดนะครับเขาจะไม่ให้เราไปหน้าถัดไปนะครับ อ่า เลื่อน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 นะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราไปหน้าถัดไปด้วยคำว่า agree to อะไรสักอย่างนี่แหละครับ อ่านไม่ออกนะครับ กดตรงนี้ครับ แถบสีดำๆนี่นะครับ แล้วเขาก็จะให้เราอ่าใส่ชื่อนะครับ ตรงชื่อนี้นะครับ ใส่อะไรไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราต้องการเอาไปใช้ในระบบ ดับเบิลยู เอ็ม เอส นะครับ ก็เน้นว่าอ่าเป็นชื่อของคนคนนั้นไปเลยจะได้จำได้ง่าย ๆ นะครับ อันนี้มันขอใส่คำว่า test แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาเราบอกใส่รหัสผ่านนะครับ เจ้าตัวรหัสผ่านเนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วยอักษรใหญ่อักษรเล็กภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับ อ่า โอเคครับ มันจะต้องขึ้นสีเขียวๆทั้งหมดเนี่ยนะครับ สีอันนี้ครับให้มันติ๊กถูกให้หมดนะครับ แล้วเขาก็บอกให้เราใส่รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราใส่รหัสผ่านตัวเดิมที่เราตั้งไปนะครับ ตรงรหัสผ่านนี้จะต้องจดแล้วก็อย่างดีเลยนะครับ จดอย่างดีนะครับ อ่า จดอย่างดีเลยครับ ขอบอกเลยนะครับ เราจะใช้ทุกครั้งเมื่อทำธุรกรรมไม่ว่าจะโอนออกหรือว่าอ่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ระบบที่ตรอนเนี่ยครับเขาจะใช้รหัสผ่านนะครับ หรือว่าเราจะดู สิบสอง วลีอีกครั้งเนี่ยมันก็ต้องไปที่รหัสผ่านนะครับ แล้วก็กด create wallet ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาบอกว่า back up now นะครับ ให้เรามากดตรง back up now นะครับอ่ะพอตรง back up now แล้วนะครับเขาจะให้เราจด สิบสอง วลีนะครับ ตรงนี้แหละครับ จดดีๆนะครับ เจ้าตัว สิบสอง วลีนะครับ ซึ่งตรงนี้มันถ่ายรูปไม่ได้นะคะ มัน capture ไม่ได้นะครับอ่ะเราตรงนั้นแล้วนะครับ เมื่อเราจะต้องใช้การจดนะครับ จดอย่างดีเลยนะครับ จดอย่างดีเลยนะครับ โอเคทำให้เราไปที่วิวตรงนี้ได้เลยนะครับปึ๊บเสร็จแล้ว ให้เราจด สิบสอง วลีตรงนี้ไว้นะครับ ให้เราจด สิบสอง วลีตรงนี้ไว้นะครับ โอเคครับ เมื่อเราจด สิบสอง วลีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรากดตรงข้างล่างเลยครับแถบสีดำเนี่ยนะครับอ่ะกดไปเลยนะครับ แถบสีดำแล้วระบบเขาก็จะถามเราว่า คำที่สามคือคำว่าอะไรคำที่เราจดตะเกียนะครับคำที่สามคือว่าคำอะไรนะครับอ่ะคำไหนเราก็จิ้มไปครับ ถ้ามันถูกมันจะให้กด next step นะครับ ไปต่อได้นะครับ แล้วคำที่ สิบเอ็ด นะครับ คือคำว่าอะไรนะครับอ่าคำที่ สิบเอ็ด คือคำว่าอะไรตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็กด next step ไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วคำที่ สอง คืออะไรนะครับ ระบบมันจะให้เราเลือกไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องทำตามระบบนะครับอ่ะกดไปนะครับ แล้วเราก็กด done นะครับอ่าถูกต้องแล้วนะครับ มันก็จะกลายเป็น กระเป๋าตรอนให้เราได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ กระเป๋าตรอนใหม่ของเราก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ